สบายดีทุกคนทุกคนเนาะตอนนี้เรากำลังสิไปเฮียนมื้อนี้มีเฮียน
ไอ้กูเห็นกูแดง
ยายเฝาซิลีเนาะอ่ะสบายดีสื่อหยังเนาะ
ชื่อแสงเนาะงามบ่
เยอะ เป็นอ่าเฮียนสาขาหยังเนาะ
เรียนสาขาเอ่อสายการยาเนาะ
ฐานะโสดบ่หรือมีแฟนแล้ว
โสดเนาะบ่มีแฟนเด้อโสด
อ่ะโฆษณาเจ้าของเนี่ยเนาะ
โฆษณาในเจ้าของนี่โฆษณาเจ้าของโสดมาสาวสองปีแล้ว
อ่าสบายดีคนต่อไปเนาะ
สบายดี
สื่อหยังเนาะ
ทุกคนซื้อสอยมานี่
สาวนี้เฮียนสาขาหยังเนาะ
อ่าเฮียนสายกันยาเซ็นกัน
อ๋ออยู่อันตอนนี้ฐานะโสดหรือมีแฟนแล้วเนาะ
โอ้ยโสดโสดตั้งแต่เกิดพุ่นแหละ
นะโสดเนาะจีบได้มาคนต่อไปเนาะสบายดี
สบายดี
สื่อหยังเนาะ
ซื้อโดนเนาะ
อ่าเรียนสาขาใดเนาะ
กันยา
ปีใด
ปี ปีหนึ่ง <laughs> ปีสองใกล้สิจบแล้ว
ปีหนึ่ง อ๋อ อ่าฐานะโสดหรือมีแฟนแล้วเนาะ
เอาโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าโฆษณาตัวเองเนี่ยเนาะ
ฮะ
โฆษณาตัวเองเนี่ยเนาะ
อ่ามาจีบเด้อโสดอยู่
<laughs> เดี๋ยวโอเคอ่าสบายดี
สบายดี
ซื้อ
สุดาเนาะ
มีแฟนหรือยังคืองามปันนี่เอองามปันนี่คือโสดเนาะ
โสดอยู่เนาะ โสดเด้อโสดเด้อ
บ่เสือดอกบ่เสือ
บ่เสือบ่เสือจังได๋ก็โสด
<laughs> ขออินโฟเนี่ยเนาะให้ผู้บ่าวมาติดต่อโสดจีบเนาะ
โสดจีบเด้อจีบได้
<laughs> ขอเฟซบุ๊กแน่
จีบได้แฟนบ่หวง
<laughs> สบายดีท่านหมอ
สบายดีทุกคน
ซื้อหยังเนาะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อ อนุสรณ์เนาะ
หน่อย
ตอนนี้กำลังเรียน อ่า
กันยาเหรอ
แพทย์การยา
อ่าปีใดเนาะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ่าฐานะโสดบ่หรือมีแฟนแล้วนะ
ฐานะโสดเด้อ จีบได้เด้อ
โสดจ้าแฟนอยู่
แอดเฟซมาได้เด้
อ่า
บ้าน
อ
อ่าโอเคนี่ท่านหมอเนาะ ท่านหมออนุสรณ์คนหล่อแห่งกันยาเออ สาขากันยาของเฮาเนาะ
หมอดอกบักตอแนวสั่น
เออ
มาหน่อย
ถ่ายผู้หญิงหลายแล้วเนาะมาต่อทางฝ่ายผู้ชายเฮาเนี่ยเนาะบัดนี้สบายดี
อ้าว เจ้าสบายดี
ชื่อหยังเนาะ
ชื่อบาซู รจบวงศ์
อายุเท่าใด
อายุยี่สิบสองปี
เรียนสายหยังเนาะ
เรียนการยา
ขออ่าฐานะโสดหรือมีแฟนแล้วเนาะ
มีแฟนแล้วเนาะ
ขอแคปชั่นหน่อยบ่าว
กูสองตัวบัดเดียว
ตั้งแต่เรียเป็นน้ำปลาก็ไม่เค็มอีกเลย
เสียบ
มาหน่อย
ถ่ายผู้หญิงหลายแล้วเนาะมาต่อทางฝ่ายผู้ชายเฮาเนี่ยเนาะบัดนี้สบายดี
อ้าว เจ้าสบายดี
ชื่อหยังเนาะ
ชื่อบาซู รจบวงศ์
อายุเท่าใด
อายุยี่สิบสองปี
เรียนสายหยังเนาะ
เรียนการยา
ขออ่าฐานะโสดหรือมีแฟนแล้วเนาะ
มีแฟนแล้วเนาะ
ขอแคปชั่นหน่อยบ่าว
กูสองตัวบัดเดียว
ตั้งแต่เรียเป็นน้ำปลาก็ไม่เค็มอีกเลย
เสียบ
มาหน่อย
ถ่ายผู้หญิงหลายแล้วเนาะมาต่อทางฝ่ายผู้ชายเฮาเนี่ยเนาะบัดนี้สบายดี
อ้าว เจ้าสบายดี
ชื่อหยังเนาะ
ชื่อบาซู รจบวงศ์
อายุเท่าใด
อายุยี่สิบสองปี
เรียนสายหยังเนาะ
เรียนการยา
ขออ่าฐานะโสดหรือมีแฟนแล้วเนาะ
มีแฟนแล้วเนาะ
ขอแคปชั่นหน่อยบ่าว
กูสองตัวบัดเดียว
ตั้งแต่เรียเป็นน้ำปลาก็ไม่เค็มอีกเลย
เสียบ
มาต่อทานหมอคนหล่อเนาะขอแคปชั่นหน่อยทานหมอ
อัน บ่าวตำรวจที่เจ้าวังเขาบ่จริงจังเท่าบ่าวแพทย์ดอก
เจี๊ยบมาต่อผู้สาวคนงามเนาะสบายดี
สบายดี
ซื้อหยังเนาะ
ซื้อหลา
เรียนสายหยัง
การยา
มีแฟนเหรอบ่
มีแล้วมีแล้ว
อ๋อขอแคปชั่นแน่ขอแคปชั่นแน่
ถ้าถามว่าสวยแล้วได้อะไรก็ได้เรื่อย
ในตอนนี้เนาะสิบเจ็ดโมงสิบเจ็ดโมงหาสิบนาทีแล้วเนาะอาจารย์ยังบ่มาสอนเลยถ่าแต่ด้นละสงสัยได้รอเกอร์คือเก่าเนาะ โมโมก็พากันเล่นติ๊กตอกติ๊กแตกอยู่นะ ฮอดนี่ก็จบการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้เนาะ ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ติดตามแฟนเพจเฮาได้เนาะทางอ่า Facebook และก็ YouTube YouTube เนาะ